งี้ดีกว่าผมเล่น M หกแบบ เล่น M หกยังไงให้ God
อะไรคือการเอาลูกโม่ไปเนี่ย
แล้วมึงควรอะไรมึงก็มาสิเสี่ยว
ไหน เจ็บเขาเจ็บ
เรียนไม่เคยหวั่น
อุ้ย
Microphone muted.
เฮียกูตัวเดียวมึงก็มาดิเฮียมึงกลัวเฮียอะไรฮะไอ้กระจอก
Microphone activated.
สวย เหรอครับ
โอ้โห มาฟังเลย ตัวมึงจริงไอ้แค่นั้น
อุ้ยอุ้ยหลังหลังหลังโอ๊ย
กลัวมึงจริงกลัวมึงจริงกลัวมึงสุดอะ แล้วมึงคิดว่ามึงจะตายไหมกูถามมึงนั่งอยู่ข้างบนหัวกูเนี่ย อะ จะซ้อมตอบกูดิ ตอบกูดิเฮียมึงมามึงเรียกเพื่อนมากูให้โอกาส นี่ดีกว่า ผมจะให้โอกาสคุณ ผมจะให้โอกาสคุณนะครับมึงโดนโฮโลกูยิงเนี่ยมึงดูคากูอยู่เล่นโฮโลยิงหัวมึงอะ แฮ่ เกินไปมุ้ย
มัวแต่ขี้โม้นั่นแหละเร็วๆเขาจะมาแล้วอุ้ยสองตัว
เฮียเฮียละ
มาแล้ว
เรียกเพื่อนมึงมาเลย เรียกเพื่อนมึงมา อืมออกไปนะเม็ดหนึ่ง ไอ้ฟาด
มาแล้วข้างล่าง ลุมเซิงแล้ว
ไม่ได้ไม่เคยหวั่นเคยหวั่น เปลี่ยนแล้วแม่งกูไม่น่าปูทโมเลยสัตว์
โอ้ย
ไปแล้วจู
โอ้ยมาแล้ว
นี่อีกแล้วอ่ะ
มาข้างล่างอีกแล้วอ่ะ มาแล้วข้างล่างเออมาแล้ว
รู้แล้ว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  ไอเดี๋ยวมึงส่งกันมาอีกที มามึงส่ง
โอ้ย เออ
ข้างบนข้างล่างวะ กูกูเวียดนาม
สวย โอ้
นุ่ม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 
ย เออ
นุ่มนุ่มนุ่ม
โอ้ยนะคะ
อะไรพี่ไม่ต้องตรงมือมันเรื่องปกติหรอ เอ๊ะ
น้ำปกติครับ
ไปต่อให้ไดเรกแบบเอา M16 ยิงด้วย เป็นงั้นเนาะ
ไม่โหดเดียวโหดเกินเนาะ โหดเกินไม่ไหวเลยอ่ะ
อะไรมันปกตินี่
ไม่ไหว ปกติ
โอ้ยพี่หวันโคตรเกิน โอ้ย งงว่ะ
งง
เด็กงง
งง